สวัสดีครับ มา วันนี้จะ จวนต้มไก่ครับ ไก่ครับ วันนี้มีไก่ เดี๋ยวจะมา ยำจิ้นไก่กันครับวันนี้ อันดับแรกผมจะต้มไก่ก่อน ขมิ้น เอ๊ะ ใบชะไคร้ ใบชะไคร้นะครับ เจ็ดใบ เกลือ กะปิ นะครับแล้วก็มีกระเทียม หอมแดง ขมิ้นครับ ก่อนอื่นทำประตังเครื่องต้มไก่กันเนาะ ขมิ้น เกลือ สองช้อน กระเทียมครับกำหนึ่ง หอมแดง ตำพอแตกก่อน ตับปุ้นตำเพศ ต้มไก่ ใบชะไคร้ ใครใส่เป็นก้นครับ แล้วก็เครื่องนี้เขาตำ เดี๋ยวใส่น้ำมกท่วม ต้มก่อน ใส่น้ำไปครับ พอให้พอดี ต้ม คือไก่สุกนิ่มก่อนครับ ใส่น้ำไปประมาณนี้ก่อน เร่งไฟต้มไฟแรงเลย เราตั้งต้มไก่ไว้นะครับ คือมัน เดือดก่อนนะ คือเดือดที่เราตั้งกับเครื่องน้ำเย็นไว้นะครับ ตั้งน้ำเดือดก่อน ตั้งน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ ใส่กะปิครับ กะปิที่เขาต้มน้ำเย็นนะครับตั้งน้ำเย็นน้ำบัดใส่ก่อน มันจะคาวครับ เอารอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็มาใส่กะปิ กะปิประมาณสามช้อน ปิดฝาไว้ต้มให้มันสุก สุกแล้วเดี๋ยวสักกำ ให้มันเดือดสักกำแล้วก็เดี๋ยวเราก็มาปิ้นไก่นะ ปิ้นไก่ คือสีมันเหลือง ทั่วกัน ก็ต้มไปสักครึ่งชั่วโมงครับมาปิ้นเอาอกมันลงนะ เนื้อขามันสุกแล้วแต่ว่าอกนี่มันเนื้อมันหนานะครับ ต้องต้มต่อ อีกสัก สิบนาที เพื่อเนื้ออกมันสุกถึงข้างในนะ แล้วเดี๋ยวเรามาฉีกยำ ไก่ต้มไก่ต้ม เอามาตวงนะ ไก่ปุ๊บเราก็จะเอามา ฉีกก่อน อันนี้วิถี ตั้งเหนือเป็นเนี่ยจะ ได้เสร็จปุ๊บเอามาฉีก ยำจิ้นไก่นะครับวันนี้ น้ำก็อุ่น น้ำซุปที่เราต้ม แตวกับน้ำพริกแล้วก็ยำ นะครับมาตำน้ำพริก ยำจิ้นไก่ นะครับ พริกแห้ง พริกแห้งทอดไอ้พริกแห้งคั่วนะครับ ใช้คั่วนะครับ ยำจิ้นไก่นี่ พริกเราใช้คั่ววิธีคั่ว คั่วกระทะ นะครับ ดีปี นะครับแกนหอมป้อมต้นหอม กระเทียม แล้วก็ พระเอก ข่าแก่ครับ แกนหอมป้อมต้นหอมคั่วกับดีปีคั่วครับ ใส่ไปก่อน ผมเตรียม เอาใส่กระเทียมเข้าไปจ่วยนะครับ ดูด แก่นของป้อมมันคือมันเสด็จนะ นี่เขาก็ตำตรงนี้มันเปลือกก่อน แก่นหอมป้อมดีปีกระเทียม เลือกแล้วก็ ก้อยใส่ขาเข้าไป ตอนนี้ก็ พริกค่อยๆใส่เข้าไป โอ้หนักไปหนักไป คนดูพอมอก พริกแห้งมันเป็นโคบบอกเป็นโคบก็โอเคแล้วครับใช้ได้ละ น้ำพริกยำจิ้นไก่ครับ น้ำพริกพื้นฐานสำหรับยำ ยำแบบเมืองเมืองครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยไว้นะ เราจะกินก็ก็เอามาแตวยำกินต้มถ้วยต้มถ้วย น้ำพริกมันเหลือเราก็เอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะครับ ไป ขั้นตอนต่อไป เตรียมผักรวยฮะ ป้อมต้นหอมนี่นี่ผักไผ่ ขี้กล้องมันดับ หอมป้อมผักไผ่นะครับ ซอยแล้วก็เอาสูนกัน สูนแล้วเราก็แผ่ไว้ครับ นี่เขาใช้เป็นผักโรยหน้า โรยหน้ายำจิ้นไก่เรา ยำจิ้นไก่ครับ ตัก ตักเสิร์ฟใส่ถ้วย ใส่พริก หอยหน้าหอมป้อมต้นหอม กับผักไผ่ ผมเสิร์ฟไปเลยฮะ ยำจิ้นไก่ยำจิ้นไก่ สูตรเมืองเมืองครับผม